ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่หัวหินนะครับแล้วก็จะอยู่ที่รีสอร์ทชื่อAce of huahin นะครับ ตอนนี้ กำลังเดินไปทะเล เหมือนกับที่นี่ทำเหมือนอุโมงค์เลย เปลี่ยนมุม นะครับนี่ก็จะเป็นภายในรีสอร์ทนะครับ ชมบรรยากาศก่อน อันนี้ จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ นี่เดินไปทะเลกันดีกว่า นี่นะครับก็จะเป็น พื้นที่ตรงนี้จะเป็น เรียกว่าเป็นเล้าแล้วกัน ครับผม เล้าสุดหรู ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นสระว่ายน้ำ เดินลง ทะเลยังไงเนาะ สระว่ายน้ำนะฮะ โทนที่นี่จะเป็นโทนสีน้ำเงินเนาะ สำรวจไปเรื่อยๆ ตรงนี้ นี่นะครับ Ace of huahin บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ โอ้ลมเย็นมาก มีที่นั่งแล้วก็มีน้ำด้วย ถึงแล้วกินทะเลมาเชีย นะครับอันนี้ก็จะเป็นทะเล นะ เก็บบรรยากาศหน่อย นะ มาทะเลต้องเห็น มะพร้าว ครับผม นี่เป็นทราย มีเพียงทะเลมีเพียงทะเลหาดทรายสายลมและสองเรา นี่ก็จะเป็นห้องที่เราจะพักคืนนี้นะครับเปิดเข้ามาปุ๊บเจอ ห้องน้ำก่อนเลยนะครับ ห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็เป็นบานกระจกนะครับ ห้องอาบน้ำนะครับ
내게로 와서 melt my heart.
เปลี่ยนมุมหน่อยครับผม
봄의 향기 를 담은 그대를 보며
เสื้อผ้าขนมาเรียบร้อยแล้ว มีร่มให้ด้วย นะฮะ ภายในห้องดูกว้างขวางนะครับมีน้ำ
언젠가부터였을까
เตียงนอนขนาดใหญ่นะครับ
기다림의 끝에 너를 만났고
มีโซฟาทั้งโซฟา มีโต๊ะให้นอน ไม่ใช่มีโต๊ะเครื่องแป้ง ครับ ระเบียงนะฮะมาดูระเบียงกันดีกว่าครับ สำหรับระเบียงนะครับก็จะมีนี่โอ้โหให้เรานอนเล่นเลยจริงๆแบบนี้เนี่ยน่าจะอยู่หลายวันนะฮะไม่น่าควรไม่ควรจะมาคืนเดียวนะครับ นี่ข้างหน้ามีสระว่ายน้ำ นะแต่ เราอยู่ชั้นบน และไม่อาจจะลงสระได้ นะครับก็ตอนนี้ ก็เป็นช่วงที่1ของรายการละกันนะที่พามารีวิว Ace of หัวหินรีสอร์ทนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ